คุณมีหน้าร้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วรู้หรือยังว่าร้านของคุณสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ได้ทันที ตั้งแต่ชิ้นแรกที่ลูกค้ามาส่งของเลยนะคะ โปรฟรีค่ะ วันนี้เรามีแพ็กเกจพิเศษสำหรับเจ้าของหน้าร้านแบบคุณจาก PayPoint สมัครฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีรายเดือน ไม่มีรายปี ไม่มีสัญญาผูกมัด รับเปอร์เซ็นต์รายได้สูง ลูกค้ามาส่งของ คุณรับเงินทันที ไม่มีเงื่อนไขจุกจิก ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม แค่คุณมีหน้าร้านอยู่แล้ว เราช่วยเปลี่ยนร้านคุณให้เป็นจุดรับพัสดุที่ทำเงินได้ทุกวัน พิเศษ แค่เติมเงินเข้าสู่ระบบเพียง หนึ่งพัน บาท รับฟรี ป้ายหน้าร้านสุดสวย หรือสติกเกอร์ติดกระจก สนใจแค่ทักมา เดี๋ยวเราดูแลให้ทุกขั้นตอน สมัครวันนี้เริ่มรับรายได้ทันทีค่ะ